เนี่ยค่ะ หนูมะเขือเทศหนูจะได้กินแล้วค่ะ สวยมากมีเยอะด้วยค่ะ มีสีแดงสองอัน แล้วก็มีสีเหมือนเหลืองอันหนึ่งค่ะ ดูหน่อยดิ มีเยอะเลยค่ะ
ไหนมีเยอะอะไหน ตรงไหนเยอะอะ
โทมาโต้ตรงนี้
ภาษาไทยพูดว่าอะไร
มีเยอะ
มาโตมาโต้ภาษาไทยพูดว่าอะไรคะ มะอะไร
มะเขือเทศมีเยอะ
ตรงนี้เหรอคะแล้วไหนอีก
ตรงนี้ค่ะ มีตรงนี้ด้วยค่ะสองอัน ตรงนี้เล็กๆ
อืมเล็กๆข้างบนทางนู้นมีไหมคะ
ทางนี้ก็มีสองอันตรงนี้ค่ะ
ใครปลูกคะ
มาม่าค่ะ
นะคะ ปลูกให้ใครคะ
โปรแค่หนูค่ะ
หนูชอบเหรอคะ
ใช่ค่ะ หนูจะกินโทมาโต้เยอะค่ะ
ภาษาไทยอะไรคะ
หนูจะกินมะเขือเทศเยอะค่ะ เดี๋ยวมาม่าพูดค่ะ
หนูชอบเหรอ อืม อันนี้ไม่เก็บเหรอคะ เก็บไหม
เก็บ
อืม เก็บ โอเค อ่ะ เก็บ เก็บเป็นไหม
เป็นหน่อยค่ะ
เก็บแบบหนูเก็บเป็นหรือเปล่า เอามาเก็บให้
มะเขือเทศหนูลูกใหญ่ไหมคะ สวยมากค่ะ สีแดง น่ารัก อันนี้สีแดงเข้มแต่ว่าอันนี้ไม่เข้มค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เข้ม อันนี้ไม่เข้มค่ะ น่ารัก บ๊ายบาย